ทั้งนี้ทั้งนั้นประเด็นต่อมาที่ต้องคิดกันก็คือว่าอัยการล่าสุด นักข่าวเมื่อเช้านี้สอบถามไปที่ท่านวัชรินทร์ภานุรักษ์
ท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน และยังเป็นรองโฆษกของสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ ท่านบอกว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งตรวจสอบแล้วนะคะ โดยให้อธิบดีอัยการภาค 9 ตรวจสอบรายละเอียด ทั้งในส่วนสำนวนคดีที่เสียแป้งเอ่ยถึง และอัยการบใบไม้
Slide it slow, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine boy specimen, wow. Drop it down now, pick it up, wow, wow.
อุ๊ยใช่เขามีกะทิด้วยไม่ได้คือลืมไม่ได้พึ่งจะทำอย่างนี้กับพี่ไม่ได้นะพึ่งต้องเอากะทิมาให้พี่ด้วย สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ Channel เกียร์แซ่บนะจ๊ะ ก็ตอนนี้7:30ดีเห็นปะซึ่งตอนนี้พี่เกียร์อยู่ที่เส้นหลุยซอย3นะคึกคักมาก แล้วตอนนี้เราอยู่ที่แบบว่าตลาดเช้าเว้ย คือถ้าเกิดว่าเส้นหลุยซอย3แยกไหน ก็คือให้ดูว่าถนนจันทร์ซอย18แยก7แล้วก็แยก12อีก ฝั่งตรงข้าม2ต่อของกินเยอะมาก คือตอนแรกอ่ะกะจะมาเก็บตกเส้นหลุยซอย3เว้ย แล้วก็คือแบบพอมาเสร็จมาตลาดเช้า มาเดินหาอะไรกรุบกริบเล็กๆน้อยๆก่อน กินเบาๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินกันต่อข้างใน ซึ่งไม่ได้มานานมากแกคึกคักมาก เข้าไปข้างในเลยดีกว่า ซื้ออะไรกลับบ้านไปฝากแม่กันไปจ้ะ มาถึงยังไม่ทันเข้าซอยเลย เอาหมูทอดซอยดีกว่า เอาไปฝากแม่ เอาที่ขายยังไงครับ ขีดละ40 บาท 3 ขีดร้อย เอา3 ขีด 3 ขีดร้อยนะแก นี่ครับ ขอบคุณครับ ได้หมูทอดแล้ว อันนี้เคยกินหมูทอดเขาจะอร่อยคล้ายๆซอสญี่ปุ่น ชอบมากตลาดเช้าอย่างเงี้ย happy ยังไม่ได้เข้าไปในซอยเลยอยู่ที่ปากซอยถัดจากร้านหมูทอดติดกันนั่นคือไส้กรอกอีสานดูน่ากินมาก กล่องเท่าไหร่ครับ
50 บาทจ้ะพี่จ๋า
50 บาท เอากล่องหนึ่งเดี๋ยวกินโชว์ เดี๋ยวกินโชว์ ร้อนๆเลยที่เขาทอดกันอยู่ข้างหลังนั้นเลยแกเห็นไหม เดี๋ยวกินโชว์เลยไส้กรอกอีสานอยู่ตรงปากซอยเลยนะเขาบอกร้อนนิดนึงนี่เธอนี่น่ากินป่ะ ขอแอบอนุญาตเปิดหน้ากากแป๊บนึงนะ ร้อนทำให้รีบร้อนเลยอ่ะ อร่อยอยู่กรอบนอกข้างในเปรี้ยวกำลังดีไม่เปรี้ยวมาก ขอพริกนิดนึงได้ไหม ปิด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  ขอให้คำก่อนที่จะแบบเข้าไปซื้อข้างในนี่แค่ปากซอย2ร้านโดนตกไปเลยเรียบร้อยอ่ะนี่ เราเข้าไปดูอื่นกันต่อมีอะไรกินอีกของกินเยอะมากแล้วคึกคักมากจริง เธอยังไปไม่ทันไหนเลยก็คือจากร้านไส้กรอกอีสานตรงนี้คือทอดมันปลาอินทรีขายยังไงนะ4ชิ้น10 บาทเดี๋ยวเราเอา4ชิ้นยืนกินโชว์แล้วเดี๋ยวซื้อกลับบ้านให้แม่ด้วยดีกว่าเอา50 บาทถุงหนึ่งครับแล้วก็เอา4ชิ้น10 บาทถุงหนึ่งเป็น60 บาทเดี๋ยวรอดูนะทอดกันร้อนๆสดๆอย่างนี้เลยน่ากิน ว้าว อันนี้คือเอา4 ชิ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวอีก 50เดี๋ยวค่อยเขาตักทั้งหมด 60 บาทถูกไหมครับ
ไอ้ที่ไม่มีเวลารับผิดชอบ ไม่มีเวลาคุยไม่มีเวลาสนใจคนในบ้านเนี่ย
เดี๋ยวกินโชว์ก่อนเดี๋ยวกินโชว์ก่อนร้านนี้เป็นทอดมันปลาอินทรีไว้แก
เราทำได้ แล้วทำได้ดีกว่าอูด้วย
เครื่องแกงมีความนัวเนื้อนุ่มๆเลยอะเด้งนะแต่นุ่มเฮ้ยหมูทอดมันร้านนี้ก็อร่อยอยู่มากินได้แก ก็เป็นว่าเดี๋ยวรอเอาของแม่ก่อนที่จะซื้อไปฝากแม่แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในเดินเข้ามายังไม่ทันแบบสุดเทสเลยมั้ง
ไม่ได้ห้ามหรอกนะว่าจะคบเพื่อนว่าจะสังสรรค์กับเพื่อนน่ะ ถ้ามีความรับผิดชอบในบ้านไม่เพียงพอแล้ว
โดนตกไป 3 ร้านแล้วแก
ไปไหนร้อยเอ็ดจะเลี้ยงนะไม่ได้ว่า หนูล้างจานหนูไม่มีเวลาเก็บชามที่แห้งแล้วคว่ำก่อนหนูไม่มีเวลาถูบ้านหนูไม่มีเวลาต้นไม้
ปากเข้าไปข้างในกันต่อว่ามีอะไรอีกเขาบอกของกินเยอะมาก
หนูไม่มีเวลาพาคนในบ้านไปหาหมอแต่หนูมีเวลาทำให้คนนอกบ้านทุกอย่าง อันนี้คือนิสัยพ่อของผู้ชาย ที่หมอเป็นคน
ตลาดเช้าตลาดนัดต้องมีปาท่องโก๋ซึ่งมีอยู่หลายร้านแต่ว่าเราเอาร้านไหนร้านนั้นเพราะว่าเข้ามาในซอยนี้ของกินเยอะตัวละ3 บาทเอาอย่างละตัวครับเพราะเดี๋ยวเราไปอีกหลายร้านเอามาชิมก่อนหรือจะเอา7ตัว20 7ตัว20เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมีเงินทอนไงเอาเป็น7ตัวครับปาท่องโก๋4แล้วก็ซาลาเปา3ขอบคุณครับนี่นะครับเขามีขายน้ำเต้าหู้ด้วยนะแกร้อนแต่ยังได้อยู่ เธอ มันร้อน
เนี่ยร้องบ่อยไปปล่อยมาเหมือนกัน
ร้อนจริงจัง
ปล่อยไหมปล่อยเลยปล่อยวัดน่ะไปอยู่วัด
ร้อน
เออ
ร้อนทั้งมือร้อนทั้งปากแต่ข้างนอกคือพอกินแล้วร้อนข้างนอกกรอบมาก
จะได้ไปร้องอยู่ที่วัด ร้องทุกวันเลยเนี่ยไม่ด่าก็เครียดอ่ะ
ร้อนอ่ะเธอเหงื่อฉันพรากไปแล้วยังไม่ถึงครึ่งซอยเลยลองซาลาเปาไหม ดีขึ้นยังอุ่นๆอยู่ยังอุ่นๆอยู่นี่คือซาลาเปาทอดตัดเลยนะมีงาด้วยแกเห็นปะ ก็ร้อนโอ้ยแต่ตัวซาลาเปาอ่ะจะมีความหวานกว่านิดนึงไส้นี้กรอบมากหอมแบบกรอบอร่อยเลยงั้นเป็นว่าเดี๋ยวเขาไปเดินข้างในต่อมาซื้อได้ปาท่องโก๋ร้านนี้คืออร่อยอร่อยถูกใจร้านไหนก็แวะร้านนั้นแหละ ขอบคุณนะครับ เรามาดูไหมข้าวเกรียบปากหม้อไหม เอา
บัตรเครดิตที่ให้คุณทำตามฝันแบบผ่อน 0% มี Card X ไม่ว่าฝันไหนก็เป็นไปได้ และเป็นได้อีกเยอะ Card X บัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคล
เอานี่กล่องเท่าไหร่ครับชุดละ40 บาทเอาเป็นปากหม้อกับสาคูรวมกันเลยนะเอาอย่างละครึ่งครับ ขอบคุณครับแกฉันจะบอกว่าทุกร้านอะเอาที่เพิ่งจากเตาให้ฉันทั้งนั้นเลยฉันสุขกับการลวกปากมากเลยทุกร้านเลยเว้ยขอชิมก่อนขอชิมก่อน น้องเขาไปหยิบผักมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นสาคูไส้หมูดูดิแกดูควันดิแล้วฉันจะกินได้ไหมเนี่ย ทุกร้านเหมือนจะรักฉันแต่ฉันนะร้อนทุกร้านเลยแก โอ้ ไส้หอมนะเค็มหวานกำลังดีไม่หวานจัด ถือว่าอร่อยเลยมาที่นี่นะช้อปปิ้งมันเลยถ้าแม่ฉันมานะแม่ฉันต้องเพลิดเพลินแล้วดูโอ๊ยตายไส้ไหล ไส้ไหล แต่หากินต่อเหงื่อพลั่กไปหมดแล้วเนี่ยมันจะร้อนใช่ไหมคนเยอะมากไปไปร้านต่อไปกันดีกว่าไป เดินกลับมาก็ได้หมูกรอบ อันนี้ขายยังไงครับ
ขีดละ55 เซน
ขีดละ55 บาท เอาให้2 ขีดครับ
เนื้อหรือติดมันจ๊ะ
เอาติดเนื้อครับมันไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวอ้วน ครับ
ดีไหม แต่อันนี้อุ่นๆดีป่ะ
เขาให้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มหมูแดงด้วยกับน้ำจิ้มสามรสด้วยขอบ110 บาทด้วยครับ ขอบคุณนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วแกเดี๋ยวเอาให้ดู